กลุ่มพัฒนาอาชีพทอเสื่อบ้านหนองอ้ม ตั้งอยู่ณหมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองอ้ม อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ผลิตภัณฑ์โดดเด่นของกลุ่ม หนึ่ง โต๊ะชุดรับแขก สอง ฉากกั้น สาม กระเป๋า สี่ หมวก ห้า กล่องทิชชู่ หก อาสนะ เจ็ด ที่รองแก้ว แปด เสื่อพับ ผลงานรางวัล เกียรติบัตรที่กลุ่มได้รับ รางวัลชนะเลิศ กลุ่มอาชีพ สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่ง รางวัลชนะเลิศการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน จากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดวิสาหกิจดีเด่น ระดับจังหวัด สาม ได้รับคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ ระดับสี่ดาว เสื่อพับ สี่ ได้รับคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ ระดับสามดาว โต๊ะกลาง ห้า ได้รับคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ระดับสามดาว ชุดรับแขก หก ได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ระดับสามดาว ฉากกั้น เจ็ด ได้รับการรับรองเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด แปด ได้รับการคัดเลือกเป็นกลุ่มอาชีพสตรีดีเด่น ระดับตำบล เก้า ได้ผ่านกิจกรรม ต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดอุบลราชธานี สิบ ได้รับการยกย่องเป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอ้ม และได้ทำกิจกรรมถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่นักเรียน